สวัสดีครับพ่อหงวน
ครับผม สวัสดีครับ
กินอะไรครับพ่อวันนี้
เนี่ยซอยจุ๊ครับ เนี่ยถูกหวย 101
พูดไปเลย พูดเลย โอ้ ถูกเลยนะ
พากันเอาซอยจุ๊มานี่ พริกเผ็ดอย่างดีเลย แต่เนี่ยเข้มข้น เนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย นี่พริกดูดิ เข้มข้นเลย นัวนัว
ผักเยอะนะพ่อเนาะ
นี่ผักด้วยนี่ ผักอะไรเนี่ย เรียกผักอะไรนะ
ผักแพวแล้วบ้านผมพ่อ
แพว
แพว บ้านพ่อเรียกว่าอะไร
เดียวกันละมั้ง แพว
อันนี้ผักอีเลิศ
อีเลิศ
อีเลิศ
คุณเลิศ คุณเลิศ คุณเลิศดิ
บอก
มีมารยาท
ภาษาสุรินทร์เรียกว่าผักอะไรนี่
อีเลิศ อีเลิศนั่นแหละ
อีเลิศบ่
แต่คุณเลิศ
คุณเลิศ
เออ เพราะว่ามารยาทต้องดีหน่อย อีนี่ไม่ได้ ต้องคุณเลิศ เนี่ย กินแค่นี้นี่ ซอยนี่ โห สุดยอดเลย จานนี่
โอ้ สุดยอดเลย
ซอยจุ๊นี่ก็เรียกอาหารเสือโคร่งเหรอ
เสือโคร่ง เสือโคร่ง
เออ กินแล้วมีพลัง
สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย
กินแล้วมีพลัง
ครับผม เอา รอลูกค้าตัดผม <laughs> ซอยจุ๊ก่อน
ซอยจุ๊ก่อน
โอเคครับผม
โอเค โอเค
ร้านตัดผมอยู่ตำบลสมุทรปราการนะครับผม มาตัดได้นะครับ ตัดผมวินเทจเท่ๆ สวยงามนะครับผม ร้านสวยครับ